สวัสดีครับผมปอยร้อยเรื่องมวยไทย EP ที่ 462 คลิปนี้พบกับอดีตแชมป์ปูนเสือครั้งที่ 9 หยกเพชร เพชรเกษม ปะทะกับก้อง ซัมโบ นักชกกุนขแมร์ เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 หรือ 2022 ในรายการศึกมวยไทยถล่มกุนขแมร์ ในพิกัดน้ำหนัก 65 กิโลกรัม กำหนด 3 ยกยกละ 3 นาที พัก 1 นาทีที่ประเทศกัมพูชา หลังจบคู่นี้ก็จะมีแถมอีก 1 คู่ ระหว่างไซโยกพุ่มพันธ์ม่วงปะทะกับธันฤทธี นักชกกุนขแมร์ เมื่อ 16 ตุลาคม 2565 หรือ 2022 ที่กรุงเทพมหานครนี่เอง แต่ผมจะคัดมาในยกท้ายๆเท่านั้น หากอยากจะดูคลิปเต็มๆย้อนไปดูที่ EP 297 ของช่องนี้แหละครับ เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมก็ปล่อยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยอีสานเป็นครั้งคราว พร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา เอามาแล้วอย่ากระพริบตา ยกแรกแหกหมานครับพี่น้อง ยกเดียวพอสำหรับมวยคู่นี้ อดีตแชมป์ ปูนเสือกางเกงดำ ส่วนมวยกุนขแมร์กางเกงแดงๆนี่แหละ โอ้โห ผมสีทอง อย่ากระพริบตา ยกเดียวจอดไม่รู้ว่าใครเป็นใครเอาละ เห็นว่าเราอดีตแชมป์นั้นคงไม่เท่าไหร่ เพราะว่าตัวเล็กกว่าอะไรประมาณนั้นเคลียร์เข้ามาแล้วก็เคลียร์กลับ เป็นยังไงก้องซัมโบพะนะ <laughs> เคลียร์ซ้ายเบาๆแล้วขยับเข้าหาคอยดูนะครับท่านผู้ชม นกกระจอกยังไม่กินน้ำ เกิดอะไรขึ้นกับมวยกุนขแมร์ เคลียร์เบาๆอุ้ยอ่ะ <laughs> เคลียร์เบาๆ หลักฐานข้างล่างไม่ดีเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง กรรมการนับเอาดูโอ้โหเนี่ย slow motion ยังไม่ได้เตะนะนี่คิดว่าเคลียร์นะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นโดนสิวเหรอ <laughs> โดนสิวที่ขา <laughs> โอ้ยนอ มายืนไหว้ครูมายืนให้น้ำยังยาวกว่า เป็นยังไงนั่น กองอ่อยเนาะภาษาอีสานว่ากองอ่อยเนาะเคลียร์เขาไม่เป็นไรเขาเคลียร์ขึ้น โดนอะไรเนี่ย เส้นเอ็นพลิกเหรอโอ้โหฐานไม่ดีเลยอ่ะดูสิ ช้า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  หยกเพชรเคลียร์เบาๆกองอ่อยเนาะโอ้ย เห็นไหมล่ะครับพี่น้อง มวยไทยที่เขาเรียกว่าปลดระวางแล้วก็ไปหากินแถวเขมรนี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะแม่ไม้มวยไทย ก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องเอาดราม่ามาพูดกันเราก็อยู่กันได้นะครับ เกิดดราม่าคำว่ามวยขแมร์ขึ้นมานี่แหละชาวพี่น้องชาวเขมรก็เลย หากินลำบากอะผลตัดสินก็เป็นอันว่าหยกเพชรเพชรเกษมชนะ น็อกเอาท์ไป
បោះបង់ការប្រកួតនៅក្នុងទឹកទី1។
បាទត្រឹម
อ้าวคู่ต่อไปเป็นคู่แถมนะเนี่ยไซโยกบอกว่าด้วนด้วนด้วนนี่ โดนหมัดดูดิหมัดไหนของยกแรกผมตัดมายกแรกพอเป็น slow motion ให้ดู อ่ะปั้งเข้าไปป๊อกกกหูเป็นไรไหมหลบทันปั้งปั้งไม่โดน <laughs> ทันฤทธีโดนอุ้ย กองเอาเนาะ อุ้ยนั่งเปาะ อุ้ยตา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 ยโอ้ยแลกหมัดอีกคนหนึ่งขว้างอีกคนหนึ่งหมัดตรงมาปักเข้าไป ตัวไหนตัวไหนปักนี่ ขว้างขวานเข้ามากับหมัดตรง เอายกที่สองมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นใครจะอยู่ใครจะไป ระหว่างคนอายุ40นี่ ตอนนั้นอายุ40แหละกับเด็กหนุ่มเข้าไปดูซิ กล้ามนี่เป็นวันแพ็กกันเข้าไปเลยปักเข้ามาเป็นยังไงสยโยกโยกเข้าหา สยโยกโยกเข้าหามาแก้หมัดเหรอแก้หมัดเราแล้วเอาละเดินเข้าหามวยเขาใช้หมัดดีนะเนี่ย ทันฤทธีนี่ทันฤทธีเอาสาวยุ่งสาวแยกันไปก่อนสาวยุ่งสาวแยกันไปก่อนเฮ้ย จิ้มตานี่มือจกตาไม่จกตา <laughs> เนี่ยมันสีเนี่ย เปล่าเปล่าสยโยกเปล่า <laughs> อาจารย์เสมาทิพย์คีรีบอกว่าเอาชกต่อ ชกก็ชกปักเข้าไป ดูดิแก้มวยหมัดแล้วก็แก้ไง น้ำยอกต้องเอาน้ำบ่งว่าซ้ายผ่านตลอดไปก่อน วัดระยะด้วยขวาวัดระยะด้วยขวา เตะซ้ายพับล่างซับล่างเตะล่างพับบน <laughs> ปักเข้าไปเฮ้ยโดนศอกใคร ใครโดนใคร เอาดูสิ ศอกขุนศอกอำมหิตจะใช้ผลได้ไหมตอนนี้เอ้ยโดนอะไรปักเข้าไปขี้โพ่เข้าไปอีก บ้องหูเข้าไปขี้โพ่เข้าไปอีกขี้โพ่คือพุงนี่แหละ <laughs> เป็นยังไงออกหมัดยากแล้วอ้าวเตะนำอีก เตะหลอกเตะหลอกปักเข้าไปขี้โพ่เอาอีกไหมโอ้โหสุภาพบุรุษไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำ คู่ต่อสู้เพลียงพล้ำก็ไม่ซ้ำเลยอ้าวอาจารย์เสมาทิพย์คีรีนับไปถึงไหนแล้วอาจารย์ถึงไหนแล้วเอาต่อเก็บตัวต่อถีบสกัดไว้ก่อนยันเตะโอ้ยพุงกะทิโอ้ยตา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 ยขี้โพ่ เป็นยังไงลุกไหมตอนเนี้ยลุกไหมลุกลุกไม่ลุกเอ้า ลุกลุกเอ้าเก็บตัวต่อคราวนี้ สองครั้งแล้วในยกนี้สองครั้งแล้วถ้าลงอีกตอนนี้ก็ TKO หรือ Technical Knockout แหละครับท่านผู้ชมปักเข้าไปอีกไปไหนหันไปหันขวางจะไปไหนจะไปไหน เหนื่อยไปเลย <laughs> ยุติการชกนี่แหละคือที่มา Technical Knockout เอา slow motion กกหูกกหู เป่าคืนหมัดเดียวตรงๆนี่แหละ เป็นไงนี่ ดูกช่วงปักเข้าไปศอก ศอกขุนศอกอำมหิตใช้ คนละปักเข้าไป อีกคนบะเล่นบนอีกคนเล่นล่างปักเข้าไปหมัดกับศอกแลกกันอ้าวปักเข้านี่เห็นไหมภูมิกะทิเอายังตัวทัน <laughs> ไม่ซ้ำครับไม่ซ้ำโอ้โหแข้งนี้โอ้ย แทบขายฟันยางเลยนะเนี่ย ปักนี่ หายใจไม่ทัน <laughs> โอ้โห อ้าวเป็นหน้าที่ของพิธีกรบนเวทีของเรามุมกว้างๆกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นก็เป็นอันว่ายกสองจบเอวังก็มีเป็นหน้าที่พิธีกรบนเวทีคุณเดียวคุณเป๊กเชิญครับ
The winner is ไซโยพุ่มพันธ์ม่วง from Thailand.
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ